ขอบคุณพี่ครีมด้วยนะ ณิภัทรระวังโดนกระแทกถูกลูก
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวไม่เอา
ไม่เอาหรอลูก
เดี๋ยวตัว
ก็ถอดเลย ไม่สไลเดอร์อยู่โน่นลูก ไปเลยค่อยๆเดิน
เล่ทำขึ้นผิด
ตอนเด็กๆหนูค่อยๆลงอ่ะมายังจำได้เลย เอาปีน ปีนขึ้นไป
ถ้าถอดรองเท้าอะใส่จะไม่เข้าไปใน
เฮ้ย บอกเฮเรสินิชาจะไหลลงมาแล้วนะเฮเร กอดออกด้วย
ไม่เห็นเร็วเลย
เร็วไหมคะถอดแว่นไหมลูก
ชายเข้ารองเท้าเลยเนี่ย
นุ่มถอดรองเท้าไหม
นุ่มไหมครับ หนูเอาปืนมายิงใครครับ
ทำไม
อ้ายโดนยิงแล้วครับ เอาเร็ววิ่งขึ้นไปกับน้องแล้วนิชา เอาวิ่งขึ้นไปแล้วน้องไปรอแล้วลูก
ไม่ใช่เลยจ้า
พัดไปทางนู้นสิลูกปีนไปเลยปีนตาข่ายได้ลูกตาข่ายปีนได้ ทำไมอ่ะลูก เฮียเล่ทำอะไรอ่ะลูก
จะขึ้นบันไดเหรอ
อ่ะขึ้นบันไดน้องเขาปีนตาข่ายยังไม่เป็นมั้ง
นั่งดูพี่คิมเดี๋ยว
รอน้องแป๊บนึง พา bye bye ด้วย bye bye ถ่ายรูปกันมายืนเกาะไว้ยืนเกาะ อ่ะ
จะรอเลย หนึ่งสองสาม
กอดอกกอดอกกอดอก ไม่ต้องกอดอกอย่าดึงกันลูกกอดอกมาเลย
เรียกให้ฉันต้องทำกัน
ไปมาลงพร้อมกันดิกอดอกไม่ใช่นั่งขาสมาธิ
ก็
ไม่ตกลงมาเลยว้ายมาแล้วเบาจะตายดูสิ กอดอกลงมาเลย อ่ะลงมาพร้อมกันได้แล้วอ่ะไปลงพร้อมกันลูก <laughs> ปีนไปเลย นิชาจูงน้องด้วยลูกน้องไม่ไปไม่ไหว
ตกไม่ตกเลยไม่ตก เดินไปไม่ตกเลย ไม่ตกนะ นี่เดินไปได้แล้วโอ้ น้องไม่กลัวเลยดูสิ
ยิ้มเลย
ว้าว ว้าวอีกนิดเดียว นี่ไง
ได้แล้ว
อะไรลบลบน้อง
อุ้ยเฮเล่เร็วเฮเล่เร็ว
สไลด์ลงมาแล้ว
ว้ายทรายเยอะมากเลย
ทำไมครับ เดี๋ยวชน ระวังเข้าตานะเลยระวังเข้าตาน้อง
มีอะไรไหนไหนมาดูสิไม่มีอะไรคะ
ไม่มีมือ
โอ้ยเฮเล่ก็หายไปเหมือนกันไม่มีมือวะ
ที่ขอมี
มีมือป่ะ
ใช่ใช่ใช่ นั่ง
เดี๋ยวได้ไปดูเรือแล้วนะ
ใช่ใช่ก่อนดิ
ไปเล่นเรือกันไหม
นั่งเลยก็จะขัน
ไปสไลเดอร์อีก2 ทีแล้วไปเล่นเรือ
ไม่ได้แล้วหนูออกไปแค่หนูนอนติด
ไม่หนูไปสไลเดอร์อีก2 ทีแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเรือแล้วกลับมาเล่นอันนี้ใหม่ไม่เป็นไรลูกเล่นหลายๆอย่างค่ะเราไปดูก่อนเดี๋ยวมันเที่ยงแล้วมันร้อนลูก
มือตี
ไปเร็วไปเร็วไปดูเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยพันระวังหล่นลูก ว้ายนาทิมทิม ว้าว ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดิน
ไปได้ไหม
ไปด้วยเฮเร่เขาไปด้วย เอาไปเจ๊เอาไหนเจ๊ไปบอกคุณน้าเอาอันไหนสีไหนคะ อ๋อแล้วก็ลากกลับมาใช่ปะเออได้ค่ะ
จะอาเก่ง
สีอะไรพัดเลือกก่อนสีไหน
สีฟ้า
โอเคสีฟ้า
เหลือง
เอาสีนี้นะ
ไม่ยืนนะ
นิชา อยากได้คอนเทนต์กระโดดลงน้ำเลยนะลูก <laughs> อย่าลงน้ำนะมารอเล่นนะ
นิชามาเป็น bumper นะต้องไป bump นะไป bump นะ
หนักป่ะลูกได้
นี่
อ๋อของเฮียเร่เขาใหญ่นี่ ไม่มีคันเล็กแบบนั้นแล้วหรอคะพี่คันเจเจน่าจะได้อยู่นะ เพราะของเฮียเร่เขาใหญ่กว่า เอาคันเล็กๆได้ไหมคะ
ตรงนั้นไม่รอใครไป เลย
เจเจไหวไหมลูก
เข้ากับอันนั้นด้วยค่ะ
หรอ
เข้ากันแหละ
หรอแล้วมันดูใหญ่เนาะ
มันเล็กเล็กเหมือนกันน่าจะเหมือนกัน
โอ้น้ำเปียกเหรอ
แต่ว่าหนูอยากจะไปที่ไหนก็ต้องไปไง
สองเชือกผูกน้องไว้แล้ว
ไปเรื่อยๆไงสองข้าง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้พี่ผู้ชายไปรับกลับมาก็ได้ถ้าไม่ได้จริงๆพัดอย่าตกน้ำนะลูกอย่ายืนนะ นั่งเฉยๆนั่งดีๆก่อน
เออขายืดออกมา
อ่ะหมุนไปเลยเออ
แข่งกับเจ๊เจ้นะเจ๊เจ้น้องไปแล้ว
อ่ะได้ได้ว้ายอย่าชนน้อง อย่าชนน้อง พัดพัดหมุนเลยหมุนมือหมุนมือมาหมุนมือมามามาล่อหมุนมือมา เดี๋ยวเจ๊สนุกไหมลูกไหนเลี้ยวได้ด้วยใช่เลี้ยวขวาปั่นขวาไอ้ยปั่นซ้ายเลี้ยวซ้ายปั่นขวานะลูก นิชาไปรับน้องหน่อยดิลูก น้องไปไม่เป็นแล้ว
ไม่เว้ยเพราะมันตัวเล็กใช่ป่ะคนก็ชอบคิดโอ๊ยไม่ใช่เอามือไปโดนค่ะ
เจ็บป่ะลูกเจ็บป่ะลูกเจ็บป่ะลูก
เพราะมันตัวเล็กไงคนก็ชอบคิดมันเด็กมากเลยจริง
ใช่สองข้างพร้อมกัน พอมันหมุนอย่างเดียวเลย ขาสองข้างพร้อมกันลูกพร้อมกันสองข้างเออเอออย่างนั้นแหละเจ๊ไปพร้อมเจ๊เลยสองข้างพร้อมกัน สองข้างพร้อมกันไปเลยลูกไปเลย ถูกต้อง สองข้างพร้อมกันลูก อย่าหมุน <laughs> พร้อมกันเอง เด็ก นิชาปัดมาหามาม่าเร็วนิชานิชาปัดมาหามาม่าหน่อยค่ะนิชา พัดปัดมาหามาม่าครับ
เอาเลย
มา
ฟ้าไปเรือพายักหนึ่งไปสอง
พัดปัดมาหามาม่า ปัดมาหามาม่าเร็ววันนี้เร็ว
อันนี้ถอยหลังใช่แล้วนี่ถอยก็จะหมุนไปฝั่งหนึ่งแล้วพอหมุนด้วยกันมันก็เดินหน้าทั้งคู่ใช่
เอามาแล้วคนสวยมาแล้วคนสวยมาแล้ว
เก่งนะว่ามันรู้นะเว้ยว่ามันต้องหมุนยังไงอ่ะ
ขวาซ้ายถอยหลังอะไรเงี้ย
เนี่ยมันรู้เห็นป่ะ ดูดิ
สนุกไหมลูกเราไปซื้ออย่างนี้มาดีกว่าน่ารักเนี่ย
มันเล่นที่สระว่ายน้ำที่บ้าน
น่าจะไม่ได้แพงมากหรอกน่าจะเป็นหลักพันอะ
อ๋อไม่นี่ก็ไปซื้อเรือเล็กๆก็ได้ถ้าจะว่ายน้ำเล่นที่บ้านอ่ะ
ไม่แต่อย่างนี้เราจะได้ปั่นได้ไง
อย่างนี้เราเอาไปลงสระเขาก็จะว่า
หรอ พัดปั่นมาหามาม่ามาลูก
ที่บ้านอะนะ
สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำที่หมู่บ้าน
นัดซื้อเรือไปพายที่หมู่ที่สระน้ำ
น่าสนุกเลยเอาหมดเวลาแล้วเหรอ
เอาหมดเวลาแล้ว
หมดมาก
นี่เราแต่งตัวเข้ากันอยู่นะ
สีพอๆกันอยู่แล้ว
เออสีใกล้เคียงกัน
พัดหมุนหน่อยลูก
เดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยวเจ๊มันมาแล้วเฮียเล่เฮียเล่มาทางนี้แล้วเฮียเล่ เรือเฮียเล่กับลิชาใครใหญ่กว่ากันครับ เฮียเล่ใหญ่กว่าเป้าเฮียเล่ เรือเฮียเล่อะใหญ่กว่าเป้าเท่ากัน เท่ากันป่ะโอ้ของเฮียเล่ใหญ่กว่านิดนึง ฮัลโหล พัดมามาหน่อย เฮ้ยมันปั่นได้แล้วพี่ตั้มดูดิ มันแกล้งใช่ไหม นิชากับนิพัฒน์ปั่นแข่งกันไปตรงน้ำตกแล้ววนกลับมานะใครชนะประพัฒน์ พัดปั่นแข่งกับเจเจสิลูกไปตรงน้ำตกแล้ววนกลับมาครับ พัดปั่นไปตรงน้ำตกแล้วปั่นกลับมาแข่งกับเจเจใครถึงก่อนโอเค ไปเร็ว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 ปั่นไปตรงน้ำตกกันเร็วใครถึงก่อนเร็วเร็ว ใครถึงน้ำตกกันชนะ <laughs> เอาพร้อมกันสิลูกถ้าพัดไม่พร้อมกันมันก็จะหมุนลูก อ่ะปั่นกันมาหามาม่าเลยนิชา เฮ้ยชามันถอยหลังได้ด้วยอะ ใครมาถึงมาม่าก่อนชนะพัดพัด โอ้โหมันไม่หันหน้ามาล่ะจะได้สวยหันหลังมาก็ไม่เห็นหน้าสิคะ สนุกไหมลูกพอยัง ปัดไปทางนู้นก่อนรอบนึงแล้วกลับมาได้ปะ พัดพาเดี๋ยวเจ๊ไปดูน้ำตกหน่อยลูก
มาแค่แซงแล้ว
ไปถึงน้ำตกเลยแล้วหมุนกลับมา
พัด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 นั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆครับ
อะไรนะลูก รอไปอีกรอบนึงไหมล่ะ ขึ้นมาแล้วลงไม่ได้แล้วนะขอให้ครั้งเดียวนะคะ พัด
ครับหมุนกลับมาแล้วไปแล้วครับ
ไปรับน้องมาก่อนลูกไป
พอยังไงยังเล่นอยู่ไหม หมุนกลับมาก่อนมากลับมาก่อน เออ มองลงมาใช่สองข้าง
เฮ้ยมันทำเป็นไว้สองข้าง
สองข้างสองข้างสองข้าง
อ๋อมันทำเป็นมันแกล้ง
น้องเคยเล่นไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะเออเขาเหมือนทำได้อยู่นะ
เดี๋ยวกลับมาลูก
โอเคสองข้างครับสองข้าง เดินหน้าเดินหน้า
ไม่เคยเล่นเลยค่ะ
นี่ไงอยู่แค่ไปช่วยแล้ว พัดปั่นมาพัดปั่นมาตรงนี้เดี๋ยวป๊าเอาคลิปออกมาพัดปั่นมาเดินหน้าไป ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวป๊าไปรับ
มา ไม่ต้องให้เขามาเดี๋ยวเขามาเอง
ตรงเลยค่ะ หมุนมาเลย
หมุนเลยตรงมาเลยตรงมาเร็วหามาม่าใครเห็นมาม่าก่อนชนะเร็ว ลิชา
อย่ายืนนะครับอย่ายืนนะครับ รอก่อน
ปัดมามาม่าเร็ว ทำไมอ่ะ ช่วยยังไง อ๋อมันมีน้ำเหรอ อ๋อมันเป็นน้ำธรรมชาติเหรอพี่มันไหลไปไหนอะ
ก็ลงคลองไปไง
อ๋อมันเป็นน้ำแบบธรรมชาติ เอาไปให้
ใช่
ปัดนั่งบนลูกบอลครับลูก เดี๋ยวเจ๊เอาขาขึ้นไปข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งขึ้นตาม
อันนี้อะไร
ลูกบอลนั่งลงไปดินั่งลงไปแล้วเป็นชิงช้า ไม่ได้เหรอ เหยียบดิเหยียบก่อนดิเหยียบสีดำๆก่อนนี่ไงลูก
อะไรครับเป็นคนขับ
ใช่มีคนขับพัดเหยียบสีดำๆก่อนนี่ไงดูก่อนดูที่พื้นสิลูกมีเหยียบดำๆตรงนี้ แล้วก็ก้าวขาขึ้นไป ยกขาเข้าไปอีก เจ๊เขาจะไปนั่งสีชมพูพัดไปนั่งสีฟ้าหลังสีชมพูไหมล่ะ มันมีสีฟ้าอีกอันหนึ่งเอาเปล่า ไปนั่งใกล้ๆเจ๊ดีกว่าป้าป้า
แม่นี่คือที่ขับรถ
ไปไหนคะลูก
นี่คือที่ขับรถ
ใช่ไปไหนคะพวงมาลัยลูกเขาเรียกว่าพวงมาลัย
แต่ที่เราดูยังเอง
ไปไหนครับลูก
ปลาปลาไม่ใช่ให้จับปลาปลอมเหรอ
อะไรคะ
ไม่ใช่ให้จับปลาปลอม
ไม่เดี๋ยวรถไฟจะออกนะพัชชากับพัดพาห้ามลงจากรถไฟนะ
แล้วเราก็ขับอันนี้เหรอ
เออเราจะนั่งคนละอันเลยนะโอเคเปล่า
ไม่แค่อันเดียวเหรอ
เนี่ยได้ดู ใช่ไง
ไปแล้วนู่นนู่นนู่นนิชารถบึ้นๆแล้ว ปีนปีน
บอลออกเลย
อ๋อมันไม่ได้เร็วมาก
บอลออกใส่รถข้างหน้าเลย
โอ้โห
โอ้
ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมคะ กลัวมันลุก มีสนามเด็กเล่นตรงนี้ด้วยป๊าป๊า
อ๋อทำไมไม่มาเล่นตรงเนี้ย
เออไม่เห็นเดี๋ยวมาใหม่เอาให้เล่นนะไม่โคด้วย
นิชาเดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้นะนิชามีอุโมงค์ด้วย
เดี๋ยวจะปีนออกมาเลยครับทิ้งน้ำไว้บนรถได้ครับ
สนุกไหมรถไฟสนุกป่ะ ได้ลุ้น
ไว้บนรถได้เลยลูกไม่เป็นไรรอกลับรถมา
รถไฟมีร่มด้วยเหรอปุ้ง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 เหรอ
ไปให้อาหารปลากัน
ไปกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
โอ้ดีมากเลย พาเข้าไปข้างในได้ลูก เจ๊เดินเข้ามาข้างหน้าหน่อยได้ลูกนิชาเดินไปไม่ตกน้ำหรอกลูกเดินเข้ามาได้
ตอนนี้มาข้างหน้าก้าวหนึ่งค่ะ
เยอะๆได้เยอะๆได้ลูกไม่ตกไม่ตกลูก
อีกก้าวหนึ่ง ได้แล้วครับยืนก็ได้ครับไม่ตกหรอก โอเคตรงนี้พอแล้ว
ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็ได้พี่
เจ๊ตรงนี้ไม่ตกหรอกโอเค ครับอีกก้าวหนึ่งครับสามคนเลยครับไม่ตกหรอกครับป๊าจับไว้ป๊าจับไว้ไม่ตกครับ อ๋อปลามาเยอะเลยดูดิ
หมด
นิดเดียว ปลาหินมาก ปลาหินมากอย่างเงี้ย
ไฟจะออกแล้วครับ
รถไฟจะออกแล้วใครช้าอดเลยนะเร็วๆเร็วๆบอลเร็วๆป๊าเทให้มาดูหน่อยเทเยอะๆให้มาดูหน่อยได้
นิชาตัวสีดำนิชาให้ตัวสีดำดิป้อนตัวสีดำดินั่นน่ะมีตัวสีดำอีกตัวนึง
สีดำไม่
ไหม
ปลาคาร์ฟ
ได้
เออ
น้ำแบบธรรมดามันก็อยู่ได้เนอะเฮีย
เออแต่มีคนบอกว่าปลาคาร์ฟน้ำมันต้องสะอาดมากไม่ใช่เหรอมันถึงจะอยู่ได้แต่ทำไมน้ำคลองมันก็อยู่ได้
เออเนี่ยมันน้ำมันธรรมดามากเลยอะ
แต่ถ้าเกิดพัด go
Go go go
โอ้เยอะเลยไปโน่นเลย
โอ้โห
พัด go
โอ้ยมีตัวเล็กๆด้วย
เออพัด go พัด go
โน่นเลย
ไม่เป็นไรพัดปล่อยไว้ลูกไม่เป็นไรครับลูก
พัด go
นิชา bye bye หน่อย
ไปขับรถปุ้นปุ้น
พัด bye bye หน่อย
ไปหันมา bye bye ก่อน
ป๊าป๊า
ไปเลี้ยวขวา
สนุกตรงสวยๆเราก็ไม่ได้ถ่ายเราลืมถ่ายตรงนี้สวยมาก
เลี้ยวกล้องลงก่อนเลี้ยวกล้องลงก่อน
นี่ไงสีฟ้านี่ไงนี่เตี้ยหน่อยลูก
มาช่วยหน่อย
ขึ้นเองเลยโอ้ยสูงเหมือนกันไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าที่จะไปเล่นชิงช้านู่นดีกว่าลูกไปเล่นชิงช้าอย่างอื่นมีต้องเยอะแยะไปเราขึ้นบ้านแล้วใครขึ้นบ้านก่อนแล้ว มีอะไรครับ ว้าวมีบอบอลเหรออ่ะขึ้น
มีแต่นั้นละ
ไปบนบ้านก่อนขึ้นไปบนบ้านจับราวบันได
ข้าเต็งบ้า
เอาอยู่ไหน
ที่มาบอกว่าก่อน
ขึ้นไปบนบ้านก่อน จับแน่นๆจับแน่นๆโอ้โห จับแน่นๆนะลูกเกือบหงายหลังแล้วลูก
ระวังนะมันก็ตกเนี่ยมันกลิ้งปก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 
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อนเอามาขึ้นไปด้วยเอามาขึ้นไปด้วยไหนข้างบนมีบ้านมีอะไร บนบ้านมีอะไรไม่รู้ไปดูก่อนไปดูก่อนโอ้ขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยไปดูบนนี้ดิ ทำไมมันมีอะไรทำไมพระพัดไม่ขึ้นอ่ะอุ้ยมีกิ้วมากเลยลูก จะสไลเดอร์ลงไปเหรอ ตรงนี้เย็นมากเลยลูกตรงนี้อุ้ยสวยด้วย อ่ะเรียกเฮเรมาเล่นด้วยสิลูกสไลเดอร์เลยเจ๊ นี่ไงสไลเดอร์ เก้าอี้อยู่นี่ นู่นก็มี อ่ะสไลเดอร์เรา โอเคสไลเดอร์ลงไปเลยกระโดดลงไปเลยค่ะ รอป้าจะเล่นบอลเหรอขึ้นไปอีกนิดนึงไหม หล่นนะระวังหล่นนะค่อยๆนะใช่ bye bye รถไฟ bye bye รถไฟหน่อยป้าไม่ bye bye หรอ
ไม่ใช่
bye bye รถไฟไปสไลเดอร์สไลเดอร์มันเร็วป่ะมาอยากลองเล่นบ้าง เร็วมากเลยเหรอเร็วกว่าตรงนู้นป่ะคะ พาเราไปเล่นสไลเดอร์กัน พาเร็วๆลูก เร็วๆเราจะไปเป็นเทเลทับบี้ตรงนั้น สไลด์ลงมา พาสไลด์ลงมาเลยลูก พาทำอะไรเจ๊ทำอะไรลูก โกบีบอกมันสกปรก
ไม่สบายเป็นของน้องหมาแน่ๆ
ใช่ของน้องหมาแน่ๆ
ของน้องแมว
ของน้องแมวด้วย เอาไป เด็กในหายไปไหนอะอ้าวพี่กระบอก หา
เราแอบโกบีก่อนสิ
โอเคแอบเลยนะโกบีมองไม่เห็นป๊าป๊าแอบป๊าป๊าเงียบๆไว้ หันหน้ามาหันหน้ามา ป๊าป๊ามองไม่เห็นแน่ๆป๊าป๊าลูกหาย ว่ามีขี้หมาปะ
ลงบันไดได้
โอเคมันมีทางลงทางนู้นได้ด้วย ไปเลย
ทางลง อะไรข้างในไม่
ค่อยๆนะลูก
ไม่มีหรอ
ไม่มีอึแล้วโอเคไป
ขนาดลูกบอลมามีอีกเหรอ
อาจจะมีนะหมาว่ามันดำมากเลย
ทำไมอยากเล่นลูกบอลสีฟ้า
อันไหนลูก มาไปกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน ป๊าป๊าเร็วๆมาอุ้มมาป๊ามากอดแล้ว มาสิ มาน่ะมาก่อนน่ะ